สบายดีพี่น้องอยู่กับผมนะครับ BluesCat Channel Once Human หนึ่งในระบบเกมที่สนุกแฝงไว้ด้วยความเรียบง่ายนั่นก็คือการป้องกันบ้าน โดยที่เราจะใช้ Stardust Resonance Filter เพื่อเรียก monster ออกมา จัดการมันและรับของรางวัล ผมและเพื่อนๆที่เคยสนุกและรู้สึกท้าทายกับระบบนี้ ก็รู้สึกว่ามันง่ายเกินไป เพราะจำนวนคนที่เยอะบวกกับอาวุธที่บิ้วมาอย่างครบครัน ถ้าเรา nerf ปืนหรือเพิ่มข้อจำกัด ความท้าทายก็จะเพิ่มขึ้นมา จากคลิปที่ผ่านมาผมได้สร้างบ้านจำลองเอาไว้สำหรับเปิด Stardust Resonance แล้วมันก็สนุกและ work มากๆ คลิปนี้ผมจึงได้สร้างสิ่งนี้ขึ้นมา Backroom โดยตั้ง Stardust Resonance Filter เอาไว้ตรงกลางและมีห้องแบบเขาวงกตขนาดย่อมๆ และมีช่องสำหรับให้เหล่า monster เข้ามา เราไปดูรีวิว Backroom กันครับ เริ่มต้นเราจะเข้าประตูวาร์ปนี้เพื่อไปโผล่ใน Backroom ในห้องนี้จะมี Stardust Resonance Filter ตั้งอยู่ตรงกลาง และจะมีห้องให้เลือกเข้า 3 ห้อง ห้องที่ 1 ห้องนี้เรียบง่ายมาก จะมีประตูอีกหนึ่งบานให้คุณเปิด เมื่อเปิดมาแล้วคุณจะพบกับอ่างอาบน้ำ และจะมีหน้าต่างอยู่ทางขวา บริเวณนี้จะเป็นจุดที่ monster จะเข้ามา และ monster ก็จะเข้ามาจากทางห้องนี้ด้วย ห้องที่ 2 เมื่อคุณเปิดเข้ามาก็จะพบกับปืนกลขนาดใหญ่ กระโดดออกไปจากหน้าต่าง พบกับอีกหน้าต่างหนึ่ง กระโดดออกไปอีกหน้าต่างหนึ่ง จะพบกับเส้นทางสีเขียวที่เต็มไปด้วยรากไม้ ห้องที่ 3 เมื่อคุณเปิดประตูออกมาจะพบกับตู้เกม และในห้องนี้ก็จะมีแต่ตู้เกม เปิดประตูออกมาทางนี้จะเป็นทางเข้าของ monster ห้องทั้งหมดนี้จะมีจุดที่เชื่อมถึงกัน ความท้าทายคือผู้เล่นไม่สามารถคาดเดาได้ว่าเหล่า monster จะมาเมื่อไหร่และจำนวนเท่าไหร่มาจากทางไหน ด้านนอกคือจุดที่ให้ monster เข้ามา ผมยอมรับเลยว่าผมไม่ทราบจริงๆว่า monster จะ spawn มาทางไหน ผมจึงได้สร้างทางเข้าทุกทิศเอาไว้ และสถานที่เปิดจะตั้งอยู่ห่างจากตัวบ้านหลักของผมเพื่อความปลอดภัย แน่นอนว่าบ้านจะไม่พัง เอาละได้เวลากันบ้านแล้ว อ่ะ ใครจะเป็นคนเปิดเข้าประตูวาร์ปคนแรก
ไปไปไป
ไปเลย
ไปเลยใช่ไหม
เข้าเลยพี่ อ่ะ ยาวเลยหมอนัท
อ๋อไอ้เหี้ยกูก็พูดคนเดียวตั้งนาน
ก็หนูก็ถาม
เดี๋ยววันนี้ก็แล้วกัน
การวิลลี่ฮอตระวังระวังล้มนะ
โอเคเปิดเรียบร้อยแล้ว
ระวังล้มแล้วก้นกระแทกพื้นนะเดี๋ยวเจ็บก้น
เปิดเลยปะ
เปิดเลยเปิดเลย
เข้าไปยัง เอายังเอายังเอายัง
ไอ้เหี้ยกูก็ไม่รู้ว่ากูทำอะไรไปบ้าง
เฮ้ยทำสวยอ่ะ
เปิดแล้วมีอะไรวะอาบน้ำเหรอ
โอ้ทำไมมันมีทางแยกหลายทางอ่ะ เอาลูกพี่ทำไมเขือกลับมาเจอลูกพี่อีกแล้วอ่ะ
ไปหาทุกคนก่อนเย็นทุกคนอยู่ไหน
พี่นำหน่อย
ทางนี้ทางนี้ทางนี้เข้าประตูห้องประตูเกม
นัตติดวยนัตติดวยลุยตลอดเลยนัตติดวยนี่ไม่ว่าเกมอะไรก็ <laughs> หน่วยทะลวงฟันตลอดเลย
ใส่
อ๋อมันอยู่ตรงนี้เหรอ
เดียวจะวิ่งไปฝั่งนู้นแล้ว
ประตูลูกพี่พังเหรอ
เออโอเคโอเคเฮ้ยให้มันเข้ามาหน่อยดีกว่า เออจะได้มันๆหน่อย
เรียบร้อย
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เข้ามาในบ้านพี่บาเข้ามาในบ้านเดี๋ยวให้มันทยอยเข้ามาในบ้าน
มันไม่มาฝั่งเรา มันไปทำประตูนู้น
ไปทำประตูนู้นเหรอไปตรงประตูนู้น
มันก็งงเหมือนกันว่าจะเข้าทางไหน
รู้สึกเหมือนมันอะไรถล่มบ้าน
เนี่ยเห็นป่ะนิวมันไปเกิดแถวแถวบ้านจริงมึงอ่ะ
จริงเหรอ
พี่บ้าอาบน้ำอยู่ในอ่าง
ไม่ใช่
ยิงเรียกกันมายิงเรียกกันมา
ที่บอสมันบุกบ้านพี่แล้วนะ
เซิร์ฟมันปิ่งปะเนี่ย
จริงเหรอบอสปลุกบ้านกูแล้วเหรอ
เออเหมือน มันลดอ่ะ
มันเห็นบ้านหลังนี้มันไม่สวยมันเลย
หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน หลังบ้าน
สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นทำไมมัน spawn หลังบ้านผมกันนะ จากจุดเปิดมันห่างจากจุด spawn ไปมาก และบ้านหลักก็อยู่ตรงตำแหน่ง ขวางจุด spawn แบบ 100% กว่ากูจะเดินสายไฟแม่งยากขนาดไหนเย็ดเด้อ
ทำไมวะเนี่ยโอ้ย
โอ้โห
เวลาเดี๋ยวพี่ช่วยเดี๋ยวพี่ช่วย
หูแม่งขึ้นตรงนี้เต็มเลยอะ ไอ้เหี้ยมีที่ขึ้นตั้งเยอะไม่ขึ้น ไปลูก กันมัน จบกันนี่อ่ะ2 วันที่กูสร้างมา
ไอ้ที่สร้างมานี่ยังพังไม่ถึงครึ่งของบ้านเลย <laughs> เรามานั่งคุยกันแป๊บหนึ่งที่ว่าเราจะทำยังไงกับ ความอัปยศของแม่กับบ้านหลังนี้ดีทุก ดู ไม่ได้หันหน้าคุยกันเลยแม่ง
ผมใช้เวลาทำตั้ง2 วันหลังจากเหตุการณ์นี้ผมก็กลับมาศึกษาเพิ่มเติมถึงการ spawn monster โดยใช้ Stardust Resonance Filter เพื่อการทดสอบ และได้ข้อสังเกต ตาม minimap monster จะ spawn ทาง 12 นาฬิกา และมันก็คือทางขวาของบ้านหลักของผม ไม่ว่าจะเป็นขวาบนหรือขวาล่างมันก็คือทางขวา นั่นต้องเป็นจุด spawn หลักของพวกมันแน่นอน ผมจึงได้สร้างสถานที่เปิด Stardust Resonance เป็นลานแสดงคอนเสิร์ตของมิสโกะเป็นลานเวทีขนาดใหญ่ที่จุดเปิด Stardust จะอยู่ด้านบนเวทีและมีน้องมิสโกะกำลังแสดงเปียโนอยู่ ซึ่งแน่นอนว่าเหล่า monster จะ spawn ทางนี้เสมอ เหล่า monster นี้จะเปรียบเสมือนเหล่า people ที่มาดูคอนเสิร์ตของน้องมิสโกะและพยายามจะวิ่งขึ้นมาบนเวที เราที่เป็นการ์ดจะต้องควบคุมสถานการณ์ไม่ให้ฝูงชนเข้ามาบนเวทีนี้ได้ เป็นเงื่อนไขที่ไม่ซับซ้อนเข้าใจง่าย เอาละไปดูกัน เพราะนั้นทำการเปิดตัวน้องมิสโกะก่อน คอนเสิร์ตเราเริ่มขึ้นแล้ว น้องมิสโกะมาแล้วครับ เปิดตัวน้องมิสโกะครับ นี่ลอยมาอย่างสวย เริ่มเล่นแล้วฮะ การแสดงโชว์ของมิสโกะเริ่มต้นแล้วครับ ไปครับผม
อันนี้คือเวล3 40 ตัว
ถูกต้อง การบรรเลงของน้องมิสโกะอ๋อเฮียแฟนคลับมา ไอ้เฮียแฟนคลับมันขึ้นมาไวยังวะ บริการกันไว้บริการกันไว้ แฟนคลับแฟนคลับ โอ้ลูกสาวลงไปแล้ว
หัวหมูตะลวงฟันตลอด
ขึ้นมาขึ้นมาห้ามลงจากเวทีเราต้องปกป้องมิสโกะไว้ ยังคงเล่นดนตรีอยู่อย่างสม่ำเสมออ่ะ <laughs> นี่กู landing กล้องไอ้สัตว์ โอ้ล่มล่ม สุดยอด พวกมึงแม่งสุดยอด
ขอลงไปเก็บขยะหน่อยได้ไหมครับ
ได้จับ หน้าตามิสโกะคือแบบมุ่งมั่นมากอะ ภารกิจกันบ้านก็จบลงไปแล้ว แน่นอนรอบนี้มันไม่ท้าทายเอาเสียเลย แน่นอนว่าตอนนี้มันเกิดไอเดียที่จะสร้างความท้าทายมากขึ้น คลิปหน้าพวกเราจะกันบ้านแบบไหนรอติดตามกันได้เลย มันไปเกิดขอบหลังบ้านมันก็เลยเหมือนกับ รื้อบ้านนี้ทิ้งก่อนแล้วกันแล้วค่อยเดินไปตรงบ้านนู้นอะไรเงี้ย
บ้านนี้ขวางทาง
เออบ้านนี้แม่งขวางทาง
ไปก่อน
รื้อก่อนแล้วกัน